สวัสดีครับ กลับมาพบกับ MC THAIMONE เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสาม แล้วเราก็มาอยู่หน้าบ้านของแอดมิน เราจะเข้าไปดูครับว่าจะมีใครบ้าง โอเค เข้าไปเลย เอาครับ เจอหูฟังสีแดงครับเขาชื่ออะไรครับเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับ อ๋ออ๋อผมครับอ่าผมชื่อเขมครับสวัสดีครับ
yeah อ๋อ ส่วนคนคนนี้ล่ะครับทำอะไรครับแฟบอยู่เหรอ
อ๋อต้มมาม่าครับ
อ๋อ แล้วแล้วชื่ออะไรนะครับเนี่ย
ผมคิวมาสเตอร์ครับไปเองครับ
โอเคเคลียร์อ๋อ นี่มีกันแค่สองคนเหรอครับ
อ๋ออีกคนหนึ่ง
นี่คนครับอยู่ด้านบนเขาแอบครับเขาอาย
หายนะ
อ๋อขี้อายงั้นเราต้องไปขึ้นไปสัมภาษณ์ย่องเบาๆครับ
อย่าไปรบกวนเขาครับ
อู
คุณจะบรรลุ
้ เอาคุณทำอะไรอยู่เนี่
บรรลุครับ
ย
ผมกำลังจะแฟบกับแมวครับ
เอาแมวนี้
เอาแมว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 
เอาแมวหนีแมวหนี แล้วนี่คุณชื่ออะไรเนี่ยครับ
เอาแล้วนะครับ
อ๋อผมฟ้องครับ
โอเคเคียบ แล้วในโซนนี้มีอะไรให้เราดูบ้างไหมครับ ใน
อ่า
อ๋อมีครับ
เวอร์
ก็
เซิร์ฟ
ในในเวอร์ชันหนึ่งจุดสองจุดสามครับ
เซิร์ฟนี้นะครับ เซิร์ฟ
มีอะไรให้ดูบ้างไหม
ใช่ครับไปดูกัน
อ๋อมีครับตามมาเลยครับ
โอเคเคียบเราจะตาม
เอาแอดมินพานำทางแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมผมว่าเราไปนอนกันก่อนดีกว่าไหม
โอเค
อ๋อ
อ้าว
ได้ครับได้ครับ
เคียบ
เออใช่ยังดึกเลยไปนอนนอนนอน
อ่าไปไปไป เอาเลือกเลือกที่นอนตามสบายครับ
งั้นตากล้องขอนอนก่อนเลยครับ
โอ้ยนอนทะลุ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
นอนทะลุครับ
รู้สึกว่าจะไหลตกมาด้วย
ทะลุ
เอา
ครับ
เฮ้ย
นอนครับนอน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 
ผมนอนไม่ได้เอานอนได้แล้วเอาทะลุเลย
อ๋ออย่า
โอเคครับ
อย่าดังครับ โอ้ยง่วงนอนว่ะ โอเค
เอา
ก็ตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้ว
นอนไม่ได้ปิดไฟด้วยนะครับรู้สึก
อ๋อ
เออว่ะ
ปิดไฟก่อนเร็ว
ไป
อ๋อเลยช่วยชาติหน่อยหนู
เปลี่ยน
อย่าช่วยชาติ
ไปสิเออไป
เฮ้ยครับเดี๋ยวผมนำทางไปเองครับตามมาเลย
โอเคครับ ตามคุณฟ้องไปเลยครับ
ตามตามไป
เชิญครับตากล้องเชิญ
ครับ
ชอบทางด่วนเอเรียบกมัยเอกมัยครับ
โอเคครับ
ครับ
นี่ครับของอย่างแรกผมจะแนะนำ
คือ
สำหรับเซิร์ฟของเราซึ่งเป็นเอ่อเวอร์ชันหนึ่งจุดสองจุดสามนะครับก็มีเอ่อนี่ไอ้เจ้านี่โผล่ออกมา
โกเลมนะครับถึกมากครับ
โอเคครับ
ทุบกับไดอะมอนด์ก็ไม่ตายครับแต่มันชอบมองหน้าโดยเกลียดมึง
แล้ว แล้วมัน แล้วแล้วมันมีวิธีทำหรือว่าการใช้ยังไงบ้างครับ
อ๋อมีครับคุณเกมครับสาธิตหนะครับ
ที่ทำให้เกิดโกเลมนั่นแหละครับ
โอเค
อ้าว
อ๋อ
สาธิต
เอา
เนส
หน่อยครับ
มาผมผมอะครับ
จัดการครับ
โอเคครับ
ครับคุณนั่นแหละครับ
เอ่อเราก็นำเอ่อเอ่อบล็อก
เกมโชว์ทีครับ
iron นะครับย้ำว่าบล็อก iron เอ่อต่อเป็นรูปตัวทีตัวทีอย่างนี้แล้วเราต้องเตรียมนี่ครับเขาเรียกว่าอะไร
โอเคครับ
ความคิดครับ
อ๋อมะเขือเทศ
เอามะเขือเทศ
ความคิดครับความคิดหมายถึงฟักทอง
ทุย
ฟักทองครับ
ครับ
อ๋ออ๋อ
ฟักทอง
ฟักฟักฟักทองครับ
อ๋อ
ครับครับ
ฟักแฟบ
มะเขือมะเขือเทศ
แป๊บอะไรหรอ
เอ่อเราก็นำมาไว้ด้านบนครับหนึ่งสองสามแท้แดน
ทุบนั่นไงครับกลาย
เฮ้ย
นี่ครับได้นี้นะครับเราก็ตีกันไปเลยครับ
เป็นโกเลม ทุบทุบทุบ ทุบทุบทุบ
รู้สึกว่ามันจะบินได้ด้วยนะครับ
นั่นมันตกไม่ตายครับ
โอเคครับต่อต่อไปครับต่อไปต่อ
ปล่อยปล่อยปล่อยค่อยไปครับ
โอเคครับต่อ ต่อไปครับ
โอเคครับ
นี่ครับซึ่งมีต้นไม้ต้นนี่ครับต้นไม้ด้วย
อ๋อ สูงใหญ่หนักแน่นบึกบึน
แล้วก็ตอนนี้นะครับ
จะทำ
ทนทานแข็งแรงครับ
เวอร์ชันนี้
โอเคครับ
พี่เอ่อ
ซอมบี้
ซอมบี้สามารถตบประตูได้นะครับ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะเอ่อทดลองทดสอบให้ดูกันในเอ่อก่อนจบนะครับ เพราะตอนนี้มันยังเช้าอยู่เลย
โอเคครับ
<laughs>
อ๋อ
เช้าอยู่เลย
แล้ว
ก็เอ้าหมาผมไปไหนหมดแล้วเนี่ย
เอาแล้วนี่กรงอะไรครับ
หมา
แล้วทำไมเหลือแต่แมวอะครับ
แล้วหมาผมไปไหนแล้วเนี่ย
หรือว่า หรือว่ากรงนี้ไว้ขังอาเบะ
เออ
หมาตายหมด
อ๋อแล้วแล้วโอ
หมาดื้อ้ ข้าว
ฝูงแมว
เออสำหรับลืมบอกครับสำหรับเซิร์ฟ เออเวอร์ชั่นใหม่นี้มันจะมีแมวมาให้ด้วยครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาทำเชี่ยอะไรครับ ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อ๋อ
<laughs>
แต่เท่าที่รู้นะมันกวนตีนนะมันมองหน้าด้วย
แมวมองไงครับ
มองมองมองแววตาสดใสของแมวแล้วคุณจะรู้ว่ามันต้องการอะไรครับ
อ๋อ
มันแมวมองไงครับ
ผมรู้ว่าเขาต้องการอะไร
โอเคครับแล้วมีอะไร
เขาต้องการนี่ครับ
แล้วมีอะไรอีกบ้างไหมครับ
เออสำหรับเวอร์ชันใหม่ก็เออเครื่องส่งจะได้เปลี่ยนไปนะครับนี่นี่มาดูมาดูครับ
ไหนครับเครื่องส่ง
นี่ครับเครื่องส่ง
ส่งอะไรครับ
ส่งอะไร
ยิงใครครับ คุณจะยิงใครครับ
นี่ เออเราก็เอาคันโยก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 นี่ไงคันโยก ตั้ง
คัน
คัน
ไป
โย
โยกบ้านเลยแล้วนะนั่นมันนั่นมันหิน
โอเคแล้วทำยังไงต่อครับ
เอา
เอาแล้วไปทุบทำไม
ตั้งนี้ครับ อุ้ย
อุ้ย
มันคือมัน
ไปไหนอะ
ยิง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ติด เฮ้ย ติด ติดติดติด
อุ้ยสุดยอดแล้วครับ
ติด
โอ
เฮ้ยมันติด
้
มันจะยิงได้ไกลมากครับ
ไม่ต้นไม้แล้วเฮ้ย
เรียบยิงมาเลยครับผมจะเซฟเอง
อ๋อมีการ save ด้วย
เยี่ยปึ๊บ
ยิงเอ
เออ อยู่ไหนครับเนี่ย
อย่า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 
โอ้ยเผาเผาเผาครับ
โอ้โหรู้สึกว่า
เฮ้ยเฮ้ยบ้านบ้าน
ไอ้ ไม่ไม่
เอาไม่แล้วไม่แล้ว
เอ่อเกมครับ อยากรู้ว่าที่คุณใส่คืออะไรครับ
ครับผม อ๋อที่ผมใส่ลงไปนี่ก็คือเออ เขาเรียกว่า อะไรวะ
อะไรครับ
ชาร์จไฟเหรอครับ
เออการชาร์จไฟเขาบอกอย่างนี้เราก็ไม่
แล้วก็
อ๋อ
แน่ใจ
ที่สำคัญของเซิร์ฟเนี่ยนี่ครับน้ำยา
แล้วที่ชาร์จไฟทำอะไรได้ครับ
เออ ใช่ใช่นี่คือ อันใหม่ของเราคือน้ำยา
อ๋อ
<laughs> ปั๊มเวลครับ
โดบครับโดบ
มันคือน้ำยาเวลเหรอครับ
โดบเพิ่มค่าประสบการณ์
เราบริการ
อยากรู้ครับ
อี เอ็กซ์พี
โคโค่ฟอร์ทัลตอนคุณเฟรมครับ เวลไหนแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้สามสิบสองครับ
อ๋อเหรอครับ
ทำไมอี
ครับ
เอ็กซ์ พี ไปไหนหมดเนี่ย
พอครับพอพอพอ
รู้สึกเซิร์ฟมันจะ lag
โอเคครับแล้วหินนี้มันเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง
เอออันนี้
ทีนี้ซึ่งเราก็ทำการทดลองอยู่เหมือนกัน
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ไอหินนี่กันไฟได้นะครับ
อ๋อใช่ครับกันไฟได้ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าซอมบี้มัน เอ่อทำลายประตูได้ยังไงครับ
โอเคครับเดี๋ยวผม
โอ
ครับ เดี๋ยวมาดูกัน
เออเซตเวลาด้วยครับ
โอเคครับ
โอเค
แกบ
คุณเข็มเขาทำการ
ลองครับประตูครับ
เซต เขาทำการเซตไฟครับ
ติดประตูเลยติดประตูเลย
แต่ตอนนี้เขากำลังจะสาธิต
เฮ้ย อะไรเนี่ย
แล้วก็เราก็จะเอาซอมบี้ไว้ข้างใน
ไปเลยครับ
แล้วก็ตีมันทีหนึ่ง
ตีมันแล้วก็
นั่น
คุณต้องฟังเสียงนะครับ
นั่นไงครับ
ซึ่งถ้าเล่นอยู่คนเดียวที่บ้านนี่จะรู้สึกว่าหลอนมากเลยครับ
<laughs>
ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะแตกหักหรือเปล่าประตูอะ
หวัดดี
รู้สึกว่า
จะเขาจะโดดได้ด้วยนะ
หวัดดี
สวัสดี
คอยอยู่ในแบบ <laughs>
โอเคครับ แล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกบ้างไหมครับ
เออก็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 
ก็ ก็
โอ้ มี
มีอะไร
ก็มี
มีสวิตช์ไฟไม่ใช่เหรอครับ
อีกอ่ะ
ไฟใหม่ครับไฟใหม่
สวิตช์ไฟ
อ๋อไหนครับ
เออ
อ๋อใช่แล้วครับลืมบอกเลยนี่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนของเกมเลยนะ ไม่ต้อง
นี่ครับ
อ๋อ
ลองดูครับ
ดูบ้านมีราคาขึ้นเลยมีไฟเนี่ย
เราสะ ว้าว เราสามารถ
โอ้
เอ้า
โอ้เอาหาย
ส่วนนี้
ยิงไฟเลย
ส่วนนี้ก็ใช้เวลานานหน่อยไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
เอาเอามันออกไปก่อนนี่รู้สึกว่ากีดตามากเลย
เราสามารถเปิดไฟกับ
บอดี้การ์ดผมครับบอดี้การ์ด
อ่าหินเรืองแสงได้เลยครับ โดยไม่ต้องติดแล้วก
เคลียร์เคลียร์มัน
็
ผมรู้สึกเหมือนมันจะออก
ใช้เวลานะ
เอ้ยอย่าทำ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 
นานมากเลยครับ
มันหนวกหูอ่ะนี่เห็นไหม
เอ้าเฮ้ยโกเลมมาได้ไง
ลูกลูกลูกพิงผมครับลูกน้องลูกน้อง
เอาแล้วเราจะทดลอง
นี่เห็นไหมลูกน้องจะเคลียร์
อ๋อ
ได้ไงครับ
ให้ครับ
อ๋อ ลูกน้องจะเคลียร์ให้
โอ้โหต่อยแรงมากโอ้โห
เจ๋งป่ะ
โอ้
ยกมือแบบชาวล็อกครับ
โอ้โห เจ๋ง
อ๋อ
แล้วเราจะรู้ยังไงว่าซอมบี้มันจะทำไง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เห็นไหม
เฮ้ยมันขวิดขึ้นเหรอครับ
อ๋อมันควิด
I'm winner ครับ
คุณกริดผมมั่งดี
We are the champion
โอเคเคลียร์
เออเขาเขาเขารักดี
เอ่อลืมบอกไปนะครับเวอร์ชันนี้นะครับยังไม่มี plugin นะครับเรารอ plugin อยู่ครับเพื่อเปิดเซิร์ฟเป็นทางการครับ
โอ
ตอนนี้เราก็เปิดเซิร์ฟเล่นๆไปก่อน
เออ
ใช่ครับ
ใครสนใจก็ลองมาเล่นได้
เดี๋ยวเดี๋ยว คนคนที่สนใจก็เออเดี๋ยวจะมี ไอ พี และพาร์ทด้านล่างเล่นผ่านฮามาชินะครับ
โอเคครับเล่นผ่านทางฮามาชิ
พูดอย่างกับโฆษณาเลยดูด้านล่างไอ้สัตว์
เล่นผ่านทางฮามาชินะครับ อย่าลืมครับทางฮามาชิ
เออเดี๋ยวถ้ามี plugin แล้วเดี๋ยวสิบคนแรกเราจะให้
เซิร์ฟเป็นกันเองครับ
โซนสิบคนแรกเราจะให้โซนฟรีเลยครับฟังชัดๆครับ
โซนฟรีครับ
โซนฟรี
โซนฟรีนะครับไม่ใช่
โซน
โอ พี
โซนฟรีครับ
โซนครับ
แล้วก็อีกอย่างครับเรามาพังบ้านแอดมินกันดีกว่าครับ
ซึ่งคน
โอ้ รู้สึกว่า
อย่าเลยครับ
creeper อยู่บนครับ
โอ้ยชาวล็อก
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีลูกพิงครับลูกพิง
เรามีชาว
ลูกพิงระเบิดใส่ดีครับ
เฮ้ย
ลูกลูกพิงครับเดี๋ยวไม่ลูกพิงดูดูดูความสามารถครับ
บ้านหายสิครับ
เหนือกว่าที่คิดครับลุย ลุย
ระเบิดใส่บ้าน
นี่ เปียง
ปรากฏเขาไม่ทำนะครับ
รู้สึกว่าเขาจะไม่ทำพวกเดียวกันด้วย
เขาเขาก็ไม่กล้าสู้แบบเอ่อพวกพีชีพอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พวกถือระเบิดครับ
นั่นไงครับ <laughs> นั่นไงครับ
เคลียร์เคลียร์
โอ้ยิงธนูใส่โอ้ล็อกตกแล้วตาย
เออ
รู้สึกว่าจะแอก
What the fucking that โอ้
ผมเป็นมือสไนครับ
เนื้อมือสไน
อ๋อ
มีอะไรอีกบ้างที่จะแนะนำเขา
โอเคมีอืมยังมีอีกไหมครับเนี่ย
ก็คงไม่มีแล้วครับ
เออก็ฝากเซิร์ฟไปด้วยครับ
โอเคครับ
นี่เฟรมเฟรมเฟรมนี่นี่นี่ดูชื่อเซิร์ฟหน่อย
เซิร์ฟ MC THAIMONE แต่ที่จริงเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ
พิมพ์
ครับ
ฟิว
ใหญ่
เฮ้ยมี skeleton อยู่ในบ้านครับ
อ๋อแคกแคก
อ๋อแขกครับแขก
เรายังไม่เปิดเลยแขก
เฮ้ยมันแล้วมันมาได้ไงครับไม่ได้เปิดประตูให้มันมานี่ครับ
มันเกิดนะมันเกิด
อ๋อ
อ๋อ
ผมยิงลูกไปเนี่ย
เออ
อ๋อลืมบอกตีโกเลมแล้ว
โอ
iron จะตกนะครับ
โอ้ครับไอ
อ๋อโอ
แต่กว่า
ไอรอน
เค
จะตีตายครับ
มันถึกมากครับนี่มามามาดูตรงเนี้ยที่ขังโกเลมมันเนี่ย
โอเคครับ
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย <laughs> นั่นมัน
เอ้ยเอ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นหิมะครับเมื่อกี้
มันน่าจะร้อน
ดูแล้ว